เอามาดาม
อะไรคะทิวลี่
มาพอดีเลยครับ
ทำไมอะคะ
หม่อมแม่เชิญให้ไปที่สวนครับ
อุ๊ยทิวลี่ไปทำอะไรอะคะ
ไปที่สวนเลยครับหม่อมแม่ก็เชิญไป
ทิวลี่ไม่ว่างเลยค่ะ
ไปเถอะครับมาดามมาเชิญครับ
ฮะ
นี่ครับ
คันไหนอะคะทิวลี่
รถคันนี้เลยครับมาดามรถคันนี้เลย
ทิวลี่มาดามนั่งมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะคะ
อ่ะ เชิญเลยครับมาดาม
ทิวลี่ มาดามนั่งมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะคะ
เอา
ไหนทิวลี่
เนี่ยครับมาดามหม่อมแม่อยู่เนี่ยครับ
คุณแม่คุณแม่ให้มาดามมาทำอะไรคะ
ฉีดยาลูก
คุณแม่คุณแม่
แม่เตรียมไว้เสร็จแล้ว
คุณแม่ทำอะไรนะคะ
ฉีดยาลูก
ฮะคุณแม่ฉีดยา
จ้า ฉีดยา
คุณแม่ชุดแบบนี้นะคะ
จ้า สวยลูกสวย เข้ากันเลย เข้ากันมากเลยกะลอนยาเสื้อ สุดยอดเลย
ทิวลี่แล้วทำไมเธอไม่ฉีด ไหนคะคุณแม่
ยาฆ่าหญ้า
ใช่
อ่าฉีดยาฆ่าหญ้าเลย
อย่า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 สายไปทั่วนะลูก เอาแต่หญ้านะลูก
ดูสิหม่อมแม่แต่งตัวสวยๆมาดามแต่งตัวสวยๆแบบนี้ ให้บริการมายืนคุมมาดาม
นี่ครับมาดามนี่
ฉีดยา ให้มาฉีด ให้มาฉีดยา ดูดิทุกคนเกิดเป็นมาดามดูดูดิ มาฉีดยาแล้วก็ต้องมีบริการคอยคุมนะคะเนี่ยหาได้ที่ไหน ดูดิ
เอามาดาม
อะไรทิวลี่
นั่นต้นกล้วยคุณแม่มาดาม
ให้น้ำมัน
ไม่ได้ให้ฉีดยามาดาม
เอ้า ไม่ได้เหรอทิวลี่
ไม่ได้
ก็เห็นมันหิวน้ำ
ไม่ได้
ทิวลี่ กลับ โถก็จะเสร็จ แหม เราก็นึกว่าจะนิดครึ่งนิดโน่นให้ไปฉีดท้ายสวนโน่น ทิวลี่อย่าหาพาฉันมาอีกนะถ้าแบบนี้ถ้าหมอแม่บอกมานี่ไม่ต้องเอามาไม่เอา ฉันไม่มาแล้วแต่งตัวสวยทีไรใส่รองเท้าส้นสูงทีไร ทำงานหนักทุกทีโธ่